เป็นรองนายกมันไม่ได้ไหมอาจารย์
นี่จะเป็นนายกไงเนี่ยอดีตนายก
ครับ
ขับรถมาจากเชียงรายนะครับไกลมากๆครับ
ครับครับ
นะครับเอาเครื่อง AKX Medeli AKX 10S มาลงจังหวัดที่เชียงใหม่ครับ
ครับ ครับ
แล้ว
เป็นประธานสภาครับท่านครับ
เป็นประธานสภา
ครับประธานสภาครับ
โอ้สุดยอดเลยครับนะครับประธานสภาอยู่
ครับเป็นประธานสภาครับผมครับ
เทศบาลไหนนะครับ
ของแม่เย็นครับครับเป็นยังเป็นอบตครับ
แม่ อ๋อเป็นอบตเนาะ
เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลครับแม่เย็น
เนี่ยนะครับ ก็ท่าน
ครับ
ทางเชียงรายที่ต้องการดนตรีก็ท่านมีครบทุกอย่างครับมีเครื่องเสียงให้เช่าด้วยไหม
ครับ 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 ใช่ครับมีรถแห่
มีเครื่องเสียงเอามีรถแห่มีเครื่องเสียง
ครับมี ครับมีรถแห่อะไรนะครับ
ครับผมจังหวะก็ตรงนี้ไปโป๊ะชึ่งแน่ครับผมนี่ได้รุ่นนี้ไปครับผม
ครับ ครับ
ได้รุ่นของผมไปออกงานได้สบายแล้วครับผมจังหวะออกมาเต็มปุ๊บเสียงดนตรีเหนือมีครบ
ครับผม ครับผมครับผมครับ ครับโอ
ซอซ้อซึ่งปีแน่
โอ้ครับ
ปีนอกปีในมีครบครับผม
แสดงว่าผมมาถูกทางแล้ว
มาถูกแล้วครับผม <laughs> ไม่ผิดหวังครับ
ครับ
ครับผม
นั่นแหละครับมาถูกทางแล้วครับ
นี่ครับเครื่องยังไม่ซื้ออะไรซื้อนานยังครับผม
อะไรครับ
ซื้อนานแล้วยัง
ยังไม่ถึง2 เดือนเลยนะครับ
โอ้ยมันยัง2 เดือนไปซื้อมายังไม่ถึง 2 เดือนเลยครับ
ครับอย่างที่ผมไป รู้สึกจะเป็นวันที่12เดือนที่แล้วครับอาจารย์ครับ
12 เดือนที่แล้ว
ใช่ไหมครับประมาณมา
เดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เดือน12 10วันที่ 12 มิถุนา
วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคมนี้เดือนกรกฎาคมแสดงว่าเดือน
ครับ
นิดๆผมซื้อได้เดือนกว่าครับผม
ครับผม เนี่ยเครื่องนี้ครับครับผมครับครับ
ซื้อมาในราคา 28,900 บาท
ครับแล้วก็ไปกระเป๋าอีก2,000